ที่ธุรกิจสมัยเนี้ยควรจะต้องมี
อ่าเราจ้างปกติแล้วเราจ้างคนมาทำงานกับคนภายในองค์กร
อ่า อ๋อเป็นเรื่องของคนข้างใน
อ่า คนข้างในคนคนข้างในนะครับอ่า
อ่า
business intelligence
อืม
อ่าถ้าเรากลัวอะไรที่จะเกิดขึ้นอ่ะแล้วมันเป็น impact ที่ก่อให้เกิดความเสียหายกับธุรกิจเราอ่ะ
อืม
เราก็สามารถเอา AI มาจับได้ก่อนที่สิ่งนั้นจะเกิด หรือว่าเกิดขึ้นแป๊บเดียวเรารู้แล้ว
อ่า อืม
สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการหมาล่าเทคครับกับผมพงษ์นะครับ นักสื่อสารเทคโนโลยี แล้วก็พี่ฮาร์ดครับ
ครับสวัสดีครับวันนี้เรามาคุยกันด้วยหัวข้ออะไรนะพี่พงศ์
เอ่อคือเราอ่ะได้รับ feedback มาว่าเราพูดถึง AI เนอะ
อืม
คราวนี้คนที่ทางบ้านเนี่ยก็บอกว่าอยากจะรู้ว่าเรามีเทคนิคอะไรไหมในการที่ถ้าเอา AI อะมาใช้กับธุรกิจ
อ๋อจริงๆแล้วผมคุ้นๆนะแต่ว่าผมจำจำหกอย่างไม่ได้แต่ว่าพี่พงศ์บอกผมก่อนล่วงหน้าแล้วว่าอ่ามันคือ
อืม
AI หกอย่าง
หกหกตัวเราเรามองว่าเป็นหุ่นยนต์หกตัวก็ได้
หกตัว อ่าที่ธุรกิจสมัยเนี้ยควรจะต้องมี
อ่าเราจ้างปกติแล้วเราจ้างคนนะ
อ่า อืม
เราก็บอกว่าจ้างคนนี้มาทำ HR
อืมครับ
อ่าจ้างคนนี้มาทำ Project Manager
ก็คือแบ่งแบ่งเป็นแผนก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 ไปนั่นแหละใช่ไหมแต่คราวเนี้ย
อ่าแบ่งไม่ได้ปะเนี่ยเออครับ
AI มันจะแบ่งเป็นแผนกแบบนี้หรือเปล่าอ่ะเราต้องแบบเอาเอา AI ตัวหนึ่งไปอยู่ใน HR AI ตัวหนึ่งไปอยู่ใน Marketing หรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่าอ่ะพี่พงศ์
อืมคล้ายๆกันแต่เราจะมองในมุมของการที่เข้ามาทำงานที่มีลักษณะเฉพาะกันมากกว่า
อืม อืม
ครับ
งั้นไปทีละตัวดีกว่าผมก็อยากรู้ละจริงๆผมยังไม่ได้ฟัง spoil นะผมมาถามตอนนี้ถามสดเลยอยากรู้เหมือนกันว่าแต่ละตัวมันคืออะไรบ้าง
ครับเดี๋ยวเราจะแบ่งเป็นแบบว่าครึ่งละสามตัว
ได้ได้ได้
อ่าครึ่งละสามตัวครึ่งแรกเนี่ยสามตัวเนี่ยเป็นการที่เอา AI เนี่ยมาทำงานกับคนภายในองค์กร
อ๋อเป็นเรื่องของคนข้างใน
อ่า คนข้างในคนคนข้างในนะครับก็คือว่าเดี๋ยวเราจะมีพนักงานคนหนึ่งที่มาทำงานกับเรา
อ่า อืมครับ
กับอีกครึ่งหนึ่งเนี่ยก็คือตัวที่สี่ห้าหกเนี่ยเป็นการที่เอา AI เนี่ยมาทำงานกับคนนอกองค์กรหรือลูกค้าเรา
คงนอกหรือลูกค้ามีมีคนอื่นที่ไม่ใช่ลูกค้าไหมหรือว่าเฉพาะลูกค้า
เออลูกค้าเรา ก็มีเป็น partner เป็นอ่าลูกค้าแต่ว่าส่วนใหญ่เราก็คือลูกค้าแหละ
อ๋อ อ่าโอเคได้ครับ
อ่าครับโอเค
งั้นเรามาเริ่มจากตัวแรกก่อนเลยไหม
ดีครับ
ตัวแรกคืออะไรพี่พงศ์
ตัวแรกเนี่ยพี่ฮาร์ดเคยสมมุติว่าพี่ฮาร์ดเป็นแบบว่าเจ้าของกิจการ
อ่ะสมมุติเลยว่าวันนี้ผมผมขายขายอ่าสบู่แล้วกันบริษัทขายสบู่อ่ะ
สบู่ โอเคพี่ฮาร์ดมี line product สบู่เนี่ยทั้งหมดแบบว่ามียี่สิบแบบเราเรียกว่าอะไรยี่
หลายหลายหลายกลิ่นอ่ะ
ยี่สิบรส
ยี่สิบกลิ่น <laughs> ไม่ใช่รสมั้ง
ไม่ใช่รสไม่ใช่ flavor
ไม่น่ามีใครไปชิมมั้ง
เออสบู่รสช็อกโกแลตอย่างเงี้ยไม่มีนะ
จะบอกว่ารสก็ได้แต่มันไม่น่ามีใครไปชิมนะ
เออ อ่ามีมี line ของ product มี line ของสบู่ใช่ไหมอ่าคราวนี้อันดับแรกสมมติคำถามง่ายๆก่อนสมมติถ้าพี่ฮาร์ดอยากรู้ว่าสบู่ตัวไหนเนี่ยขายดีขายไม่ดีพี่ฮาร์ดทำไง
อ่า เอ่อขายดีขายไม่ดีก็ไปรอสิ้นเดือนอะว่าเขาก็จะมีสรุปมาว่าขายอะไรกี่ตัวเป็นเงินกี่บาทอะ
อ่าโอเคไอ้ใครสรุปให้
ก็คงจะต้องมีพนักงานคนหนึ่งอ่ะที่เป็นบัญชีหรืออะไรประมาณอย่างเงี้ย
อ่า โอเคโอเคอาจจะเป็นเราเรียกว่าทีม Data อะไรเงี้ย
ทีม Data อ่าครับ
อ่าทีม Data คอยสรุปให้อ่าเวลาที่เราสรุปว่าอะไรขายดีเราก็จะได้ขายมากขึ้นใช่ป่ะ
อ่าครับ ใช่ใช่ใช่
สั่งผลิตมากขึ้นใช่ป่ะอ่าใช่ไหมแล้วก็อันไหนที่มันขายไม่ดีมากๆก็อาจจะเอออันนี้ไม่ผลิตต่อหรือว่าอาจต้องมีการเปลี่ยนแปลง
อาจจะผลิตมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยอ่า อืมครับ ใช่อาจจะ
อ่า
ลดสัดส่วนลงไปอะไรแบบนี้ใช่
อ่าใช่ไหมอ่าโอเคอันนี้ยังดูง่ายอยู่นะ
ก็ง่ายง่ายไม่ไม่น่ามีต้องมี
เออยังดูง่ายอยู่เอา
เอ ไออะไรเท่าไหร่
โอเคผมเพิ่มหน่อยแล้วกันเอาเพิ่มเออเพิ่มเพิ่มโจทย์พี่ฮาร์ดมีสาขาทั่วประเทศเลย
<laughs> เพิ่มโจทย์ใช่ไหม เออ โอเคจริงๆถึงมีสาขาทั่วประเทศก็ทำเหมือนกันนะทำเหมือนเดิมแต่ว่าแค่มันจะงานเยอะขึ้นเท่านั้นเอง
เออ อ่างานเยอะขึ้นใช่ป่ะเออไอไอคนเดิมไอ
งานเยอะขึ้นอ่ะ
Data วันนั้นก็เริ่มแบบเออเริ่ม
ก็ต้องมีต้องมีทีมมาละคนคนเดียวไม่ไหวไม่ไหวละ
อ่า อ่าคนเดียวไม่ไหวนะอันนี้
ใช่
อ่าอยากจะรู้ว่าสาขาไหนขายดีขายไม่ดี
อืม ก็ยังทำได้อยู่ด้วยกันก็ให้เขาสรุปมาเป็นกระดาษอ่ะก็มาแต่ละสาขาแล้วก็มาเปิดดูสมมติมีสักร้อยสาขาก็แปลว่ามีร้อยแผ่นแล้วกันก็เปิดดูทีละแผ่นอ่ะ
อ่า อ่าโอเค อ่า
ก็ยังไหวอยู่นะ
ยัง ยังยังไม่พอใช่ไหม
ยังยังไม่พอยังไม่พอ
<laughs> ยังว่าเอาอย่างนี้อ่าแล้วพนักงานในแต่ละสาขาคนไหนที่ทำได้ดีทำได้ไม่ดีเป็นสาเหตุให้สาขานั้นขายได้ดีขายได้ไม่ดี
อืมแปลว่ามันจะต้องรู้ด้วยว่าพนักงานคนไหนขาย รถอะไร <laughs> ขายรถอะไร
<laughs> ใช่ไหมอ่า
ได้กี่ก้อน
เออ
ในในสาขานั้นๆถูกไหมอ่ะมันก็ซับซ้อนขึ้นนะเออ
เออ อ่าทักกี่คนประชุมกี่ครั้ง
เออครับ อืมครับ
เออใช่ไหมบอกว่าใช้เทคนิคอะไรในการขาย
ใช่ใช่ใช่ ใช่แล้วก็แบบว่าถ้าถ้ายิ่งสบู่มี
อ่า
อ่าสมมติถ้ามีสักห้ารสห้ากลิ่นนะก็ยังพอไหวอยู่แต่ถ้าสมมติมันมีหลากหลาย
เออ เออ เออ
มากๆอ่ะแปลว่าตัวเลขมันค่อนข้างเยอะเลยนะ
อ่า
คำนวณโอ้ลำบากละดูดูก็ลำบากเหมือนกัน
โอเคเริ่มเริ่มขมวดคิวอะไรนะ
เริ่มเออใช่ใช่
อ่าเริ่มเริ่มขมวดคิวแล้ว
ต่อต่อให้มาเป็นกระดาษนะก็ตีความตีความยากเหมือนกันมันต้องใช้เวลาในการสรุปทุกทุกแผ่นอ่ะให้กลายเป็นหนึ่งอันก็ค่อนข้างยากนะ
เออ อืม ยังไม่พอ
เออ
ยิงโฆษณามี ad อีกยี่สิบตัวโปรโมทสบู่คลิกเข้ามา
อืม
ad ตัวไหนดีไม่ดียังไง
แล้วเราไม่เราไม่ได้ยิงที่เดียวด้วยเดี๋ยวเรายิงไปฝั่งนู่นมั่งฝั่งนี้มั่งอะไรเต็มไปหมดเลย
อ่าใช่มีทั้ง TikTok มีทั้ง Facebook ทั้ง Google จี
เออ
ดี เอ็น แล้วอยากรู้ว่าแคมเปญไหนมีประสิทธิภาพที่ส่งให้สาขานั้นสาขานี้สามารถขายสบู่ได้มากได้น้อยแตกต่างกัน
ใช่ใช่ใช่ โอ้มัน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 ข้อมูลมันไขว้ไปมามันเยอะมาก
อืม อืม
เอาง่ายๆว่า เอ่อผมต้องเพิ่มคนมาช่วยผมอีกสักหกเจ็ดคนอ่ะไม่พอหรอกยังไงไม่พอใช่
อืมจะทำได้ใช่ไหม อ่าซึ่งตรงจุดนี้แหละที่ เอ ไอ มันเข้ามา
อืม
อ่าเรามองว่า เอ ไอ คนนี้มันเป็นคนที่สามารถเข้ามาส่องเข้าไปใน Data
อืมครับ
เอา Data ทั้งหมดที่พูดเมื่อกี้นี้รวมรวมเข้ามา
อืม
แล้วให้ตัวนี้ส่องแล้วพี่ฮาร์ดอ่ะเนื่องจากว่าเป็น Manager
อืมครับ
อ่าเป็นผู้บริหารอยากจะ make decision ต่างๆก็ถามจากเอ
อืมครับ
ไอ
อ๋อเหมือนเหมือนเราถาม ChatGPT ทุกวันนี้เลยป่ะ
เหมือนกันอ่าลักษณะเดียวกันแต่สิ่งที่แตกต่างกันคืออะไรป่ะ
ครับ
คือ ChatGPT มันไม่มี Data ของเรา
อ่า
อืมเวลาที่เราอยากรู้ว่าแคมเปญใน Facebook เอาแบบง่ายๆก่อนนะแคมเปญใน Facebook ตัวไหนดีไม่ดียังไงเราก็ต้องดูดเข้ามาเนี่ยว่าแคมเปญยี่สิบตัวที่เรารันเนี่ย
อืมครับ อืม อืม
อ่ามีการใช้ budget เท่าไหร่
อืมเดี๋ยวก่อนต้องกลับมาก่อนว่าตัวแรกเนี่ยพี่พงษ์น่าจะยังไม่ได้พูดพูดชื่อหรือว่ามันเลยว่ามันคือมันควรจะเรียกมันว่าอะไรอ่ะ
เอ ตัวนี้เราเรียกมันว่า หุ่นยนต์ที่มานั่งเฝ้า Data แล้วกัน
อืม
หุ่นยนต์ที่มานั่งเฝ้า Data แล้วทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่า อ่า business intelligence
อืม มันสามารถเห็นข้อมูลที่วิ่งทั้งหมดไม่ว่าการขายใครขายอะไรยังไงไปยิงโฆษณาที่ไหนเราได้ผลตอบรับมายังไงรวมๆกันอยู่ในนี้
อืม ถูกต้อง
แล้วมันก็จะเห็นเชื่อมโยงเนาะเชื่อมโยงจากหลายๆแหล่งเนาะ
ครับ
แล้วมันถึงจะสามารถที่จะให้ผมไปไปถามมันได้อารมณ์ก็จะเหมือนถาม
อืม
ChatGPT
อืม
เหมือนถึงว่า experience ในการใช้อ่ะก็จะเหมือน
ครับ
ChatGPT ผมอาจจะยกตัวอย่างถามเช่นว่าเมื่อเดือนที่แล้วผมยิงโฆษณาไปสี่ตัว
อืม
ตัวไหนทำให้สบู่รสช็อกโกแลตขายดีสุดเงี้ยไหม
เออถูกต้องถูกต้อง
อย่างนั้นได้เลยเหรอ
อ่า ใช่แล้วเราอาจจะบอกว่าช่วยพอดเป็นกราฟหน่อยในหกเดือนที่ผ่านมาอ่ะมันก็พอดกราฟให้
อ๋อ อ่า อืม
โดยที่เราไม่ต้องไปเรียนแบบอะไรนะ Power บี ไอ เอง
เออจริงจริงจริง
เออใช่ไหมไปเรียน Tableau เองไม่ต้องไปเรียนเออ
ใช่เพราะว่าเมื่อก่อนถ้าสมมติไม่มีแบบนี้แปลว่าอย่างน้อยเราต้องมีคนหนึ่งละที่มาช่วย set up Power บี ไอ ให้เพราะว่าผมเองก็ต้องเซตไม่เป็นหรอก
อืม ครับ
มันเป็นเฉพาะทางก็ต้องมีคนมาเซตให้มาสร้างกราฟให้ซึ่งก็ก็ต้องอยู่กับที่คนนี้อีกว่าคนนี้เขาจะรู้ได้ยังไงว่าผมอยากได้กราฟแบบไหนอีก
อืม ใช่
แปลว่าทุกครั้งที่ผมอยากได้กราฟประเภทใหม่ผมก็ต้องไปบอกเขาเขียนโค้ดหรือว่าไป set up Power บี ไอ ใหม่อีกรอบนึงถูกป่ะเออ
ใช่ มากไปกว่านั้น Power บี ไอ มันไม่ได้บอกว่า next step ควรเป็นอะไร
อืม
เออแต่ว่าตัวที่เป็น เอ ไอ ตัวเนี้ยมันสามารถตอบเราได้ว่าแล้วถ้าเกิดจากกราฟออกมาเนี่ยลักษณะเนี้ยแล้วเราควรทำยังไง
อืม แปลว่าการที่มันจะรู้ next step แปลว่านอกจากมันรู้ข้อมูลภายในของเราแล้ว
อืม
มันต้องมีข้อมูลที่อยู่ด้านนอกที่อยู่โลกภายนอกมันถึงจะสามารถเอาข้อมูลโลกภายนอกมามาแนะนำเราว่าเราควรจะทำอะไรต่อไปถูกไหม
ถูกต้อง เออหรือไม่เราก็สอนมัน
อ่า อ๋อมันสอนสอนมันได้ด้วยใช่ไหม
อ่าสมมติเรามีเคล็ดลับเรามีเคล็ดลับว่าเออในการที่เราจะขายสบู่เนื่องจากเราไปทำธุรกิจขายสบู่นะเรามีเคล็ดลับว่าการขายสบู่จะต้องทำในลักษณะนี้ต้องทำคอนเทนต์ลักษณะนี้
เออครับ อืม เออ
อ่าเราก็สอนมันอ่าอันนี้เราไม่บอกใคร
เออครับ อ่าอ๋อก็จะเป็นสูตรเป็นสูตรที่อยู่ภายของเราเองอ่าครับโอ้
เออ ถูกต้องถูกต้อง
แล้วอ่าตัวถัดมาล่ะ สมมติว่านี้ผมผมผมพอเห็นภาพแล้วอย่างอย่างแรกเอาผมขอพูดสรุปนิดนึงอย่างแรกแปลว่าธุรกิจอ่ะจะต้องลงทุนในการเชื่อมโยงข้อมูลเข้ามาก่อนถูกไหมแล้วก็ทำ
อืม
เอ ไอ ตัวนี้ขึ้นมาเพื่อให้มันเข้าถึงข้อมูลที่อยู่ตรงกลางได้
ถูกต้อง
อ่าโอเคครับ
ครับ
เพื่อให้เราเข้าใจก่อนอ่าผมว่ามันจะต้องมันจะต้องมองเป็นภาพรวมเนาะว่าแต่ละตัวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะต้องน่าจะได้เห็นนะพี่พงษ์ถ้าพี่พงษ์เล่าอันนี้ผมเดานะ
อืม อืม เออ
เดาว่ามันควรจะต้องเห็นความสัมพันธ์ระหว่าง เอ ไอ แต่ละตัวที่มันจะมาช่วยกันยังไงกันยังไงคราวนี้เราไปตัวที่สองก่อนแล้วเดี๋ยวเราน่าจะน่าจะได้เริ่มเห็นเส้นเชื่อมโยงอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม โอเค ครับ ครับโอเคตัวที่สองเนี่ยก็ยังทำงานกับพนักงานข้างใน
เออ
เออมีมีตำแหน่งหนึ่งที่คุณอาร์ตบอกเฮ้ยนี่มันเป็น เอ ไอ ได้ด้วยเหรอ
มัน
พี่อาร์ตรู้จัก ยามไหม
ยามเอ่อก็ต้องรู้จักสิครับ
ยาม security
เอ่อ พี่พงศ์บอกว่าเดี๋ยวเราจะเราจะต้องเอา เอ ไอ มานั่งเฝ้าหน้าหน้าบริษัทหรือว่ายังไง
อ่า security ทำหน้าที่อะไรกัน
ก็ต้องหลายหลายหน้าที่เดี๋ยวนี้มีหลายหน้าที่แต่ว่าหน้าที่หลักๆก็จะดูความเรียบร้อยความปลอดภัยหรือความผิดปกติอ่ะ
อ่าถูกไหมอ่าความผิดปกติ
เออ
อ่าประเด็นคือว่าเรามี security ไว้ก็เพื่อที่จะถ้าเกิดความผิดปกติขึ้น
อืม
อ่าเราต้องการที่จะรู้ให้เร็วที่สุด
อ่า
อ่าเพื่อที่จะเราจะได้จัดการกับปัญหานั้นโดยที่ไม่เกิด
อืม
impact กับ business มากนัก
อืมซึ่ง อ่าอันนี้ผมผมเดาจากที่ผมได้ยินเลยนะเดาว่าแปลว่ามันจะมีความผิดปกติบางอย่างที่บางครั้งตอนมันเกิดแรกๆอ่ะเราตามมันไม่ทัน
อืม เออ
เราอาจจะยังไม่รู้กว่าเราจะรู้มันก็ผ่านพ้นล่วงเลยไปสักระยะหนึ่งแล้วถูกปะ
อ่า อ่าไอ้นี้ยังไม่ดู
อ่า
spoil จริงมันเนี่ย
เอ้าผมก็ต้องคิดของผมสินั่งฟังไปก็ต้องคิดตามไหมถูกไหมเออ
เออ เออ ครับเราลองนึกภาพก็ได้ว่าตัว AI ตัวเนี้ยเขามีนาฬิกาข้อมือ
เออเออเออครับ
มีนาฬิกาข้อมือเขาก็แบบว่าทุกๆห้านาที
เออครับ
นาฬิกาข้อมือนี้ก็จะปลุกเขาขึ้นมา
เออครับ
อ่าเขาก็หลับหลับอยู่ตึ๊กตึงขึ้นมาเขาก็จะแบบว่ามาดู Data ซิมีอะไรผิดปกติไหม
อ่า
อ่าถ้ามีอะไรผิดปกติปุ๊บก็เตือนไปที่ผู้ที่เกี่ยวข้อง
อืมซึ่งมันก็คือ Data เดียวกันกับที่ข้อหนึ่งถูกไหมหรือว่าจริงๆแล้วมันมีอย่างอื่นเพิ่มเติมไหม
อ๋อ อ่าเป็นประเด็นที่ดีมันคือ
เออ
มันเป็น Data ชุดเดียวกับข้อหนึ่งก็ได้อ่าหรือเป็น
อืมครับ
Data ชุดอื่นก็ได้อ่าถ้าเป็น Data ชุดเดียวข้อหนึ่งประมาณสมมติว่ามันมี
อ่า
Data ของการซื้อ ad
อืมครับ
อ่าที่แบบว่าสมมติว่าเราตั้งไว้ว่าเราจะจ่ายค่าโฆษณาเนี่ย
อืม
วันละ หนึ่งพัน บาท
อืมครับ
อ่าแล้วอยู่ดีๆปกติมันก็จะ หนึ่งพัน หนึ่งพัน หนึ่งพันใช่ป่ะ
หรือว่าอาจจะบวกลบอ่ะบวกลบเก้าร้อยแปดร้อยพันสอง
อ่าบวกลบพันสองเก้าร้อย มั่งอย่างเงี้ยใช่ป่ะ
อ่าอ่าบวก
แล้วแบบว่าอยู่ดีๆวันหนึ่งมันกลายเป็นหมื่นหนึ่ง
อ่า
นั่นหมายความว่าอะไร
แปลว่ามันปรึ๊ดขึ้นมาอีกหน่อยนึงเราอาจจะมองว่ามันผิดปกติถูกไหมหรืออาจจะไม่ผิดปกติก็ได้นะผมก็ยังไม่แน่ใจอันนี้ก่อน
อ่า อ่าสมมติไอ้หมื่นหนึ่งนั้นน่ะถ้ามันเกิดขึ้นวันเดียวอ่ะมันก็เออไม่มีปัญหาอะไรใช่ป่ะถ้ามันเกิดขึ้นสักสิบวัน
เออเออครับ อ่า
แล้วเราค่อยมารู้ว่าเฮ้ย มันเกิดปัญหาแล้วปกติเราตั้งขายเราตั้งซื้อ
อืม
ad วันละพันสอง
อืมอืมครับ
อ่าพันหนึ่งแต่อยู่ดีมันหมื่นหนึ่งไปสิบวันนั่นหมายความว่าเงินเราหายไปเท่าไหร่
อ๋อโอเคมันไปสิบเท่าเนาะ
อ่า เออมันกลายเป็นสิบเท่าอ่ะ
แต่ว่ายอดขายอาจจะไม่ได้สิบเท่าขนาดนั้นถูกป่ะเออ
ถูกต้องถูกต้องในเมื่อเราตั้งไว้แล้วว่าวันละพันอย่างนี้
เออเออครับ
หรือเราอาจจะบอกว่าเออไอ้ที่วันวันละหมื่นเนี่ยเราสมมติเราเป็นเอเจนซี่
อืมครับ
อ่าแล้วเราซื้อ ad ให้กับลูกค้า
อ่าอันนี้ยากเพราะว่าอันนี้เป็นเงินลูกค้า
อ่าใช่ไหม
เออเราเราบอกลูกค้ายากเลย
ลูกค้าจ่ายตังค์คุณวันละพันอ่ะเออ
อ่าแต่ว่ามันมันขึ้นไปหมื่นแปลว่าตอนนี้ตอนนี้ลูกค้าจะไม่ยอมจ่ายด้วยซ้ำ
เออ อ่าลูกค้า
เราต้องควักเนื้อ
ใช่คุณจ่ายเพิ่มไปวันละ เก้าพันบาท
<laughs> อ่าโอ้ยขาดทุนเลย
อ่าดังนั้นสิบวันเนี่ยที่มันเกิดขึ้นถ้าคุณบอกว่ารอสิบวันสมมติจบแคมเปญแล้วแล้วคุณค่อยมาดู
อืมอืมครับ
เงินคุณหายเป็นแสนเลยป่ะ
เป็นแสนสิครับ
เออใช่ไหม
วันละเก้าพันนะครับ
ใช่ไหมเออดังนั้นถ้าเกิดว่ามันหายไปแค่ห้านาทีแล้วคุณรู้อะ
ใช่ใช่ใช่ อืมครับ
เออมันก็แบบแค่ไม่เท่าไหร่ใช่ป่ะคุณกลับมาแก้ไขมันทันใช่
อ่า เราสามารถตัดไฟก่อนได้ มันคือมันคือการ cut loss
ถูกต้องถูกต้องอ่า
นะ <laughs> อ่าฮะ
that's it นั่นแหละทีนี้มันไม่ใช่แค่อย่างเดียวที่เราสามารถกันได้อันนี้เราพูดถึง advertising นะ
อืม อืมอืมครับ
การโฆษณานะสมมติว่าถ้ามันเป็น ระบบ payment gateway ที่แบบว่าลูกค้าเนี่ยคลิกเข้ามาในเว็บไซต์เราสมมติว่าพี่อาร์ตขายสบู่ผ่าน
อืม อืม
e-commerce
อ่าครับ
ของตัวเองอย่างนี้แล้วลูกค้าคลิกเข้ามาแล้วตัดเงินไม่ได้
อืม อืม เดาผมเดาขอเดาก่อนแปลว่าปกติเราควรจะมียอดเงินเข้ามาสมมติวันละหนึ่งพันนะสมมตินะ
เออ เออน้อยจัง
เอา จะได้คำนวณง่ายเอาวันวันวันละหนึ่งแสนเอาวันละหนึ่งแสนผมอยากขายหนึ่งแสนเอาวันละหนึ่งแสนเกิดว่าวันเนี้ยเงินมันหายไปเหลือวันละห้าหมื่นอันนี้ก็ผิดปกติแล้วถูกป่ะ
น้อยไปไหม อ่ะ โอเคโอเค อ่าถูกต้อง
อ่า
อืม
มันคือการเคลื่อนไหวที่ผิดปกติของตัวเลข
ถูกต้อง pattern อ่า pattern ที่ผิดป่กติเอ่อหรืออาจจะแบบว่าพี่ฮาร์ดมีเซิร์ฟเวอร์สูตรของสบู่เก็บเอาไว้
pattern อา อืม
เอ่อเก็บไว้ในเซิร์ฟเวอร์มีเป็นความลับที่แบบบอกใครไม่ได้
ครับ ครับ เออ
อ่าใช่ไหมแล้วเกิดว่ามีคนพยายามที่จะแฮ็กเข้ามา
อืมอืม
อ่าเวลามีคนแฮ็กเข้ามามันก็จะมีแบบว่าเกิดเหตุการณ์ต่างๆขึ้นที่ยิงเข้ามาที่เซิร์ฟเวอร์
อืม อ่า
แล้วถ้าเกิดว่าเหตุการณ์เหล่านั้นถูกส่งมาที่ไอ้ตัวเนี้ย
อืม
แล้วห้านาทีไอ้ถึงมาดูทีนึงเฮ้ย มันมีอะไรผิดปกติว่ะมันมีการ login ที่ผิดปกติว่ะ
อืม อ่า
อ่าแจ้งไปที่แอดมินก่อน
อืมครับ
ว่าเอ้ยตอนนี้มีคนพยายามเจาะเข้าเซิร์ฟเวอร์
อืม
อ่าถูกไหม
ใช่อันนี้ทำได้
ใช่ไหม
ใช่ครับแปลว่าอ่าผมผมอันนี้ก่อนนะขอถามขอถามด้วยแล้วก็ยิง confirm ด้วยว่าผมคิดถูกไหมแปลว่าในแต่ละเรื่องเนี่ยเราก็ต้องมานั่งคิดใช่ไหมว่า pattern ไหนมันผิดปกติหรือ เอไอ
อืม
มันคิดให้เองเลยโดยที่เราไม่ต้องไปกำหนดแล้วอะผมผมก็ลองนึกถึงอะอย่างเช่นแบบเซิร์ฟเวอร์อย่างเงี้ยอะอย่างอย่างเงินอย่างเงี้ยผมยังพอนึกภาพออกว่าเงินมันเงินมันจ่ายผิดปกติจ่ายน้อยผิดปกติหรือมากผิดปกติมันก็ยังพอรู้ใช่ป่ะแต่ถ้าเป็นเซิร์ฟเวอร์เนี่ย
อืม อืม
อ่าผมติดตัดสินใจยากเลยว่ามันแบบไหนมันคือผิดปกติ
อืม ครับจริงๆแล้วอ่ะไอ้สิ่งเนี้ยมันเป็นความฉลาดของ เอ ไอ แหละ
อ่า
ที่แบบว่ามันอ่ะเหมือนอ่านหนังสือแบบ security มาแล้ว
ครับ
ว่าวิธีการในการเจาะมันมีอะไรบ้าง
เออ
อ่าแล้วมันพยายามดูว่า pattern ที่ผิดปกตินั้นคืออะไรอ่ามัน
อืม
เราอ่ะไม่จำเป็นต้องใส่สูตรอ่ะปกติแล้วในการที่เราจะจับให้ได้ว่าอันนี้ผิดปกติบ่เราก็ต้องใส่สูตรใช่ไหมถ้าเกิดมีคน
อืม ใช่
login เข้ามาเกินสามครั้ง
อ่า
อ่าแล้วบอกว่า login ไม่ผ่านอันนี้ถือว่าเป็นการบุกรุก
อ่า
อ่าแต่ว่าจริงๆแล้ว เอ ไอ มันหา pattern ว่าปกติแล้วมีการ login เนี่ยมันเกิดขึ้นแบบเนี้ยแต่อยู่ดีการ login มันเกิดกระโดดขึ้นมา
อืมมันแสดงว่ามันก็ช่วยเราตัดสินใจในบางเรื่องได้ด้วย
อืม
ไม่ไม่ได้ว่าเราจะต้องไปสอนมันอย่างเดียวร้อยเปอร์เซ็นต์อืม
ถูกต้อง ถูกต้องดังนั้น
ก็น่าสนใจนะ
ดังนั้นข้อเนี้ยสิ่งที่เราจะต้องถามตัวเองคือในการทำธุรกิจของเราอะสิ่งที่เรากลัวคืออะไร
อืมอ๋อสิ่งที่เรากลัวครับผมว่ามีหลายเรื่องเรื่องการขายเรื่องการแฮ็กเนี่ยใช่เพราะว่ามันเป็นเรื่อง
อ่า
basic อยู่แล้วมันอาจจะเป็นเรื่องของฝ่ายผลิตด้วยหรือเปล่าเช่นแบบเครื่องจักร ถ้าเราถ้าเราสามารถ feed ข้อมูลของเครื่องจักรอะใส่เข้าไปได้เราอาจจะรู้ความผิดปกติของการผลิตได้ด้วยไหมเออ
ใช่ ใช่ซึ่งนั่นแหละสิ่งที่กลัวของแต่ละคนไม่เหมือนกันดังนั้นถ้าฝากให้กับคนที่อยู่ทางบ้านก็คือว่า
อืม
ถ้าเรากลัวอะไรที่จะเกิดขึ้นอ่ะแล้วมันเป็น impact ที่ก่อให้เกิดความเสียหายกับธุรกิจเราอ่ะ
อืม
เราก็สามารถเอา เอ ไอ มาจับได้ก่อนที่สิ่งนั้นจะเกิดหรือว่าเกิดขึ้นแป๊บเดียวเรารู้แล้ว
เออ อืมตัวแรกผมสรุปกันนะได้ได้ฟังสองตัวละสรุปความเชื่อมโยงก่อนตัวแรกมันเอาไว้ให้เราถามเกี่ยวกับธุรกิจของเราแล้วก็
อืม
ทำเกี่ยวกับหาไอเดียใหม่ๆกับข้อมูลที่เรามีอยู่เสร็จแล้ว
อ่าที่ปรึกษาที่ปรึกษาอ่าเป็นที่ปรึกษาเออ
ที่ปรึกษาที่ปรึกษาจะบอกว่าเป็นที่ปรึกษาก็ได้นะ
เออเออ
และเสร็จแล้วข้อมูลเหล่านี้ถ้าเราเติมข้อมูลอะไรบางอย่างเข้าไปอีกเราสามารถทำ เอ ไอ ตัวที่สองได้อีกเพื่อมาเฝ้าระวัง
อืม ใช่
แปลว่าตอนนี้เรามีที่ปรึกษาและมีผู้เฝ้าระวัง
อ่า
สองตัวละ
security <laughs> เออเป็น security
Security อ่ะครับ แล้วตัวที่สามล่ะ
ครับตัวที่สามเป็นตำแหน่งที่สำคัญมากที่ทุกบริษัทมี
อืม
นะครับเรา เรียกเขาว่า Human Resource
อ่าใช่ Human Resource อ่า
เอช อาร์ HR นะครับ
อ่ะ
HR มีหน้าที่อะไรครับพี่ฮาร์ด
อ่ะมีหน้าที่หาคนที่มาเหมาะสมกับตำแหน่งมาช่วยเราอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่า โอเค เหมาะสมกับตำแหน่ง
อืมครับ
อ่าก็คือฟิลเตอร์หาคนที่ใช่
หาคนที่ใช่
แล้วอ่าแล้วก็มาทำให้คนคนนี้เก่งขึ้น
อ่าอ่าครับ
ใช่ไหมครับไอ้ตรงจุดที่ทำให้คนคนนี้เก่งขึ้นเนี่ยเราทำยังไงบ้าง
เราก็อาจจะ สอนกันข้างในจัดคอร์สหรือเอาคนข้างนอกมาสอนหรือสนับสนุนด้วยกันแบบว่าซื้อหนังสือให้ไปเรียนหรืออะไรอย่างเงี้ยไหม
อ่าใช่ไหมผมรู้ว่าพี่อาร์ตอ่ะก็สอนน้องๆที่ออฟฟิศอยู่
อ่าใช่ใช่ครับ
อ่าใช่ไหมเวลามีพนักงานใหม่เข้ามา
ใช่
เราต้องมี process หนึ่งที่เรียกว่า onboarding ถูกป่ะ
อืมครับ
อ่าพี่อาร์ตก็ต้องไปสอนเขาว่าเออระบบของเรามันทำงานยังไงนะ
พาพาสตาร์ทเพราะตอนแรกเราก็อาจจะยังใช้สตาร์ทสิ่งที่เรามีในในในระบบเนี้ยไม่สมมติโรงงานสบู่
อ่าใช่ไหม ครับ
จะจะสร้างสายพานอ่าตรงลายผลิตสบู่อะเราก็ต้องรู้ก่อนว่าแต่ละลานแต่ละลายมันเป็นสถานีแต่ละสถานีเป็นอะไรบ้าง
ครับ
แล้วสบู่วิ่งไปปุ๊บแต่ละอันจะต้องเป็นยังไงเป็นยังไงเป็นยังไงอันเนี้ยจะต้องพาพาเรียนทั้งหมดเลยนะ
นี่เหมือนกับผลิตสบู่จริงเลยนะ
มันก็ต้องมีเขาก็จินตนาการได้
อ่ะโอเคคนนี้คือพนักงาน
เดี๋ยวหลังจากนี้ผลิตสบู่เลยได้ไหม
พนักงานดูแลสายพานผลิตสบู่
เออ
อ่าเวลา
มีอีกหลายตำแหน่งแต่ว่าแต่ว่านี่คร่าวๆว่าก็ต้องเรียนนะอะไรประมาณนี้
อ่าใช่ไหม อ่าเขาต้องเรียนวิธีการทำงานแต่ละจุดใช่ป่ะ
อืมอืมอืมใช่ใช่ใช่
ดังนั้นเรียนมันต้องมี supervisor ไปสอน
ใช่
อ่าไป onboarding
ใช่ใช่ใช่
อ่าแต่ว่าพอเรียนแล้วแล้วเนี่ยเกิดเขามีคำถามอะ
อ่าครับ
เขาจะต้องมาถามพี่ฮาร์ททุกครั้งเลยหรือเปล่า
ก็ถามทุกครั้งซึ่งผมเชื่อว่าทุกคนก็ต้องตอบทุกครั้งเหมือนกันเป็นเวลาเป็นสิบสิบปีก็ตอบ
อืม อืม
ด้วยคำถามเดิมๆ
อ่าใช่ไหม
กันอยู่เรื่อยๆเหมือนกัน
ประเด็นคือถ้าเกิดพี่ฮาร์ทไม่ว่างเขาต้องรอพี่ฮาร์ทหรือเปล่า
ก็ต้องรอ
ต้องรอใช่ป่ะเขาต้องหยุดใส่พานไว้
เออ หรือหรือคนอื่นก็มาตอบแทนได้อะแต่ว่าแน่นอนมันมันมันก็มันก็คือปัญหาแหละเออเออ
อ่าใช่ไหมเขาต้องรอพี่ฮาร์ทแต่ว่าถ้าเขามีระบบระบบหนึ่งเนี่ยที่เอาสมองพี่ฮาร์ทไปใส่ไว้อะ
อืม อ๋อนี่เขาจะดูดเอาไปด้วยการเอาปลั๊กมาเสียบเลยเขาจะยกไปจริง
เขาจะเอาความรู้พี่ฮาร์ทแบบพี่ฮาร์ทแต่ว่าต้องมีจดจดอะไรไว้บ้างอ่ะอ่าก็ถ่ายเอกสารแล้วก็เอ่อ
ๆอ๋อ เออ
เอ ไอ มาดูหน่อยว่านี่คือวิธีการอ่าที่พี่ฮาร์ทสอนเขานั่นแหละ
อืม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  พอนึกภาพออกพอนึกภาพออกพอนึกภาพออกเหมือน Chat จี พี ที อีกแล้ว
ถูกต้อง
เหมือนเวลาที่เราปรึกษา จี พี ที แต่รอบนี้มันจะไม่เป็นการปรึกษาเรื่องทั่วไป
อ่า
มันจะเป็นการปรึกษาภายในโรงงานแห่งนี้
ครับ
เช่นแบบว่าเอออัตราการผลิตสบู่มันลดลงไปนิดหน่อยแล้วมี ส่วนผสมมันเป็นแบบนี้นิดหน่อยมันอาจจะเกิดอะไรขึ้นเหรออย่างนี้ใช่ไหม
เออ เอออันนี้ดูพนักงานระดับสูงนะ
เขาอาจเขาอาจจะเขาอาจจะหมายว่า จี พี ที อาจจะสามารถชี้จุดได้ว่าอ้าวคุณต้องไปดูเครื่องจักรในจุด A จุด B และจุด C
เออครับหรืออาจจะบอกว่าเอ้ยไอ้ไฟสีน้ำเงินเนี่ยมันคืออะไรวะ
เอออันนี้ก็ได้อันนี้ก็ได้
เออเวลาหน้าจอมันมีไฟสีน้ำเงินเนี่ยมันคืออะไรบางที
เออเออเออ
เมื่อก่อนเนี่ยมันต้องไปหาเอกสารไป search ดูอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะ
ทำยังก็ยังคงทำได้อยู่แต่ว่ากว่าจะไปเปิดเจอไอ้ไฟสีเนี้ยมันก็ต้องอาจจะไปอยู่ที่หน้าเท่าไหร่ไม่รู้
เออ อ่าถูกไหม
เราต้องอ่านตั้งแต่บนลงล่างไปทีละหน้าเออ
เออเออกับการที่ฉันมี เอ ไอ ตัวเนี้ยฉันก็ถามเลยไฟสีน้ำเงินขึ้นมาแปลว่าอะไร
อ่า
อ่าฉันต้องทำอะไรต่อ
อืมอืมอืม
เออจริงๆแล้วฉันเรียนมาแล้วแหละแต่ฉันจำไม่ได้อย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
มัน ใช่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 แล้วรู้ได้อยู่เล่มนี้แต่ว่าจำไม่ได้ว่าอยู่หน้าไหน
อ่า
อยู่ในเล่มนี้แหละแล้วบางทีเราอาจจะบอกว่าน้องเอาเล่มนี้ไปอ่านปุ้งซึ่งมันหนาขนาดนี้เอาไปอ่าน
ครับผม
มันก็คงหานะหายาก
เออดังนั้นมันลดความผิดพลาดใช่ไหมล่ะ
เออ ลดความผิดพลาดแล้วก็เอ่อเร็วขึ้นวิเคราะห์ปัญหาได้เร็วขึ้น
เออ ถูกไหม ใช่ไหมแล้วก็
เออ
onboarding ได้เร็วขึ้นเออเพราะว่าจุดที่อ่อนไหวที่สุดของพนักงานใหม่ก็คือจุดที่เขาเพิ่งมาทำ
ได้เร็วขึ้นเออ อืมครับ
แล้วเขาอาจจะก่อให้เกิดความผิดพลาดที่ร้ายแรงได้
อ่า
นะครับผม
โอเคแปลแต่ว่ามันจะต้องเริ่มจากการเตรียมข้อมูลใช่ไหมแล้วเราทำยังไงเราถึงจะเตรียมข้อมูลแบบนี้เพื่อคำว่าข้อมูลคือข้อมูลของการที่แบบเฉพาะเจาะจงของโรงงานเราอะ
อ่า อืม อืม
เราเตรียมยังไงอะถึงจะให้มันเอาไปได้อะ
ครับ มันมีคำคำหนึ่งนะก็คือ เอส โอ พี
เอส โอ พี ย่อมาจาก
อ่า เอส โอ พี ย่อจาก เอส โอ พี
จำจำไม่ได้ใช่ไหม
Standard อ่า Operation something คือเราก็เรียกแต่ เอส โอ พี อ่ะ
อ่า
เออ เอส โอ พี ถ้าแบบการทำอาหาร เอส โอ พี คือแบบว่าใส่อะไรก่อนอะไรหลัง
อ่าอ่าโอเค
อ่าแล้วไฟมันต้องร้อนเท่าไหร่อะไรเงี้ยนี่
เออเออ
เอส โอพี ทำอาหาร
เออครับ
อันนี้ในการทำการทำงานโรงงานสบู่
อืมครับ
เออหรือว่าการเขียนโปรแกรมต่างๆมันก็มี เอสโอ
อืม
พี แหละว่าต้องทำตามนี้นะ
อ่าอ่า
เออก็ต้องใส่เข้าไปก่อน
โอเคโอเค
นะนะครับทีนี้นอกจากนั้นมันมีจุดหนึ่งคือเรื่องของ feedback
อืม
สมมุติว่าพี่ฮาร์ดเนี่ย กำลังจะทำสิ่งที่ผิด
อืม
กำลังจะทำนะแต่ว่าสมมติว่าในการควบคุมเครื่องจักรทำสบู่เนี่ย
อาจจะจูนอะไรบางอย่างเงี้ยเหรอ
ห้ามห้ามยืนอย่างนี้เดี๋ยวแขน
อ๋อ
ติดเข้าไปสมมตินะ
อ่าอ่าอ่า
เออห้ามยืนแบบนี้เดี๋ยวแขนติดเข้าไปอ่าหรือว่าห้ามใส่ตัวเลขที่ผิด
อืมอืม
อ่าแล้วในการที่เกิดสิ่งนั้นขึ้นปุ๊บระบบมันเห็น
อืม
แล้วมันบอกเลยว่าแอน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 ห้ามทำห้ามทำ
อ๋อ
อ่า
อ่าใช่มันทำได้อย่างเช่นอย่างเช่นยืนผิดท่าอาจจะมีการป้อนรูปภาพใน
เออซึ่ง ใช่มันอาจจะมีกล้อง
ออกไปเออเออ
มีมีกล้องจับคุณอาร์ตอยู่ถ้าสมมติว่าถ้าเป็นรายการผลิตอาจจะมีกล้องจับคุณอาร์ตอยู่
อืมครับ
อ่าแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นการที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของโปรแกรมว่าให้สายการผลิตเป็นแบบนี้
อืม
ในการที่เราทำไปเนี่ยบางทีเราอาจจะเขียนแล้วมันผิดอ่ะ
อืม
เขียนแล้วหรือว่าอาจจะไม่ค่อยดี
อ่าครับ
ระบบมันสามารถ feedback เราได้ตอนนั้นเลย
อ๋อโอเคใช่ก็เหมือนกับการเขียนโค้ดทุกวันนี้ป่ะที่ที่โปรแกรมเมอร์สมัยนี้เขียนโค้ดมันจะมีผู้ช่วย
อ่า
Copilot
อ่าลักษณะนั้นนะครับคือเวลาที่เราเขียนปุ๊บถ้ามันแบบว่าเขียนไม่ค่อยดีมันก็บอกเลยว่าสิ่งนี้ควรทำเป็นแบบนี้นะ
อ่ามี Copilot อืม อืม อ่าสิ่งนี้มันอาจจะทำให้เกิดผิดพลาดแบบนั้นได้ควรจะแนะนำให้แก้เป็นแบบไหน
ถูกต้อง ถูกต้อง
ก็เหมือนที่เราเขียนโค้ดกันทุกวันนี้มันจะมี
ครับ
คำเตือนประมาณนี้ขึ้นอยู่เสมอ
ครับ
อ่าโอเคผมว่าจริงนะใช้ได้
อ่านั่นหมายความว่าตอนนี้ สามหุ่นยนต์ตัวแรกเนี่ยเออสามสมองคนแรกเนี่ยทำงานกับเราแล้วทำให้เรา
อืม
สบายขึ้นไหม
สบายขึ้นผมขอสรุปอีกทีหนึ่งสามตัวแรกตัวหนึ่งคอยอ่าช่วยเราเป็นผู้เป็นที่ปรึกษา
เออ อันนี้ปรึกษา
เป็นที่ปรึกษาวิเคราะห์หรือว่าหาไอเดียใหม่ๆ
ครับ
ตัวที่สองคอยช่วยเป็นผู้เฝ้าระวัง
อืม
ความผิดปกติจากข้อมูลที่มีทั้งหมด
ครับ
ส่วนตัวที่สามนี่คือตัวช่วยในการ onboarding ในการเป็นคลังความรู้ขององค์กร
อืม อืม
ให้สามารถสอบถามได้โอ้ยสามตัวนี้จริงๆมีแค่สามตัวนี้มันก็โอเคแล้วนะยังมีอีกสามตัวเหรอ
ครับ อืม มีอีกสามตัวเออ
อีกสามตัวน่าจะเวลาไม่พอนะต่อต่อต่อ
ครับผม
อีพี
เออ
หน้าดีไหม
ครับดีครับ
โอเคครับ
อยากฟังเรื่องเทคโนโลยีแบบเพชรเพชรกดติดตามกันได้เลยครับ